สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ gutz TV Channel นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม tera Online นะครับ ก็ทำไมถึงมาเล่น tera นะครับ เพราะว่ามีคลาสใหม่ออกมานะครับ ก็คือคลาส ninja นะครับ ต่อจาก คลาส หมัด แล้วก็ปืนนะฮะ ก็เป็นคลาสใหม่นะ ซึ่ง คลาสนี้เลือกได้เฉพาะเผ่าป๊อป ปุรินะฮะ ใช่ไหม เผ่าอันนี้แหละ เผ่าตัวผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยแหละ แนว loli หน่อยๆเนี่ยจำชื่อเผ่าไม่ได้ซะแล้ว นะครับ ก็นี่เลย มันก็จะมีปืนนะฮะที่เป็นเผ่าใหม่แล้วก็ หมัดนะฮะ นี่ผมก็สร้างไปหมดแล้วยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะมาลองเผ่าใหม่กัน เรากดสร้างได้นะฮะตรงนี้ นะครับ ก็ไปเลย นะครับผมก็จะข้ามขั้นตอนการสร้างตัวละครไปแล้วกันนะครับมัน เยอะมากนะฮะค่อนข้างละเอียด แล้วก็ กว่าจะสร้างได้ เป็นอะไรที่ กินเวลาชีวิตมากนะครับ การสร้างตัวละคร เนี่ย
The Divine War sundered gods and titans,
โอเค เดี๋ยวผมข้ามไปเลยดีกว่าตอนนี้
destroying the
นะครับ เผ่านี้ใช้อาวุธเป็นดาวกระจายยักษ์นะครับ จะเรียกว่าไง ดาวกระจายคล้ายๆของนารูโตะเลย นะครับประมาณนั้น นี่ก็อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ก็
Greetings.
เผ่านี้ถือว่า
For the Federation.
เป็นเผ่าที่วิ่งเร็วนะครับ ไม่ใช่เผ่าที่เป็นคลาสที่วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วมากนะครับ เทียบกับคลาสอื่นๆผมว่าเผ่านี้น่าจะวิ่งเร็วสุดแล้วแหละ เพราะ ว่าด้วย
You look confused, child.
ลักษณะของ อาชีพนินจานะฮะ มันต้องเคลื่อนที่เร็วนะครับ วิ่งเร็วปราดเปรียวนะฮะ แล้วก็โจมตีรวดเร็วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเบามากหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องลองดู นะครับ ก็
Come back soon.
เริ่มต้นก็เควสน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ กับที่ผมเล่นตัวหมัดไว้นะฮะ แต่ ก็เหมือนเดิมครับเราก็ต้องช่วยสาวเสื้อแดงนะฮะเด็กน้อยเสื้อแดงตัวนี้นะครับซึ่งเขาก็จะมีปัญหามาให้เราแก้ตลอดเวลานะ
Do you want to play?
ดาวกระจายมันจะขยายขึ้นนะครับเมื่อเราล้วงมาจากข้างหลัง <laughs> เอามาใช้งานปุ๊บเนี่ย แล้วก็ด้วยแขนอันเล็กน้อยของเรานะครับ ไม่โดนดาวกระจายบาดแม้แต่นิดเดียวนี่ นะฮะการโจมตีก็ ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็คลิกขวาก็จะเป็นกระโดดเพื่อหลบ นะครับหลบ skill นะครับ สามารถกดได้2ครั้งมันก็จะกระโดด2เนี่ยฮะกระโดดข้ามมา โอ้ท่าหนึ่งนะครับ ท่าแรกเลยนะครับเป็นการเหมือน หายตัวนะครับแล้วก็ทิ้งท่อนไม้ไว้เนี่ยเป็นท่าหลักของสัญลักษณ์ของนินจาเลยว่าได้นะ ก็คือ อะไรนะในนารูโตะอะไร ร่างแยกเงาอ่ะไม่ใช่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่มันเป็นท่อนไม้อ่ะ โอเคนะครับ skill ก็ถือว่ารวดเร็วฉับไวนะฮะ delay ไม่นานนะครับแต่ว่าผมถือว่ายังเบานะครับเพราะว่าถ้าเป็นเทียบกับหมัดหรือปืนเนี่ย หมัดน่าจะแบบ2ทีตายปืนก็อาจจะเกือบ1ทีตายครับยิงครั้งแรกก็เกือบตายแล้วอ่ะ นะ ก็แน่นอนครับด้วยอาชีพที่ว่องไวขนาดนี้ถ้าโจมตี แรงมากเกิน ไปมันก็
Hey, what?
โอเวอร์นะครับ
Is this worth my time?
เดี๋ยวคงโอ้ได้ skill ใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวลองอัพดู นะครับ บอสดิ แล้วตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรครับง่ายๆ นี่ ปัญหาคือว่าเวลาเรากดท่าหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะหายตัวไปอยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> เราต้องหมุนกล้องให้ทันด้วยนะ โอเค ทีนี้ในการสู้กับบอส ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ ข้อเสียของอาชีพนี้ก็คือ นะครับมันต้องตีประชิด แล้วเลือดน้อยด้วยนะครับ เลือดน้อยตัวบางมากนะครับฉะนั้นเวลา เนี่ยครับโดน skill หมู่ที่เป็น stun อะไรอย่างเงี้ย จะโดนเยอะนะฮะ stun บ่อยนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับมันก็เลยต้องโดน stun อยู่แล้วนะครับทุกตัวโดน stun
Hold this! This one doesn't have the sight.
นี่คือหัวหน้าตัวโกง นะครับ ซึ่งมันก็ยังอยู่เมืองนะฮะ เราต้องเล่นให้จบเนื้อเรื่องเราถึงจะรู้นะครับเป็นใคร ก็โอเคครับหลังจาก สู้กับ นั้นเมืองพังไปแล้วนะฮะก็ ส่งเควสก็จะได้ชุดใหม่มาโอ้ไม่เห็นเปลี่ยนเลยกะจะดูชุดสวยๆงามๆนะฮะ
You're here on business.
ก็แนวน่ารักน่ารักนะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวเนี่ยโอ้โหเหมาะมากเลยนะผู้หญิงป๊อป อะไรแนว loli หน่อยๆอะไรเงี้ยฮะ แล้วนั่นอะไรเนี่ย แล้ว นั่น <laughs> ท่าอะไรของมันนะนั่งยอง หืม <laughs> เมากาวแล้วไงเนี่ย กาม <laughs> ดูอยู่ดิ เย้ย นะครับหลังจากเมืองโดนทำลายก็ <laughs> คนเพี้ยนไปแล้วนะครับดู เข่าอ่อนนะฮะสงสัยเมาเมื่อคืนเมาค้าง <laughs> ตลก โอเค ก็ ทีนี้ก็จะต้องมาสู้กับบอสนะครับบนยอดต้นไม้อีกทีนะครับ บอสตัวเดิมเลยตัวที่ขี้โกง ครับ ก็ เนี่ยครับถ้าเป็น skill กว้างๆอย่างเงี้ยเราจะหลบยากหน่อยนะฮะต้องใช้ skill หลบหรือไม่ก็ dash ออกมาเนี่ยถ้าเป็น skill รอบตัวนะฮะ แทบจะหลบไม่ได้เลยยังไงก็ต้องโดนนะครับ นี่ได้ท่าใหม่มาแล้วครับ เท่มากท่านี้หายตัวแล้วก็ฟันชุดๆๆมา ก็ combo ต่อเนื่องได้นะฮะ เนี่ยถ้าเป็น skill AOE เราจะหลบยาก มากๆ คอมต้องแรงระดับหนึ่งเลยนะฮะ แต่ว่าการรีด combo ของอาชีพนี้ผมว่าค่อนข้าง ทำได้ดีนะครับคือเขามี combo ที่หลายฮิตมากนี่ ขี้โกงเห็นไหม stun เราอีกแล้ว เอาเร็วมันยาก บอกให้ต้นไม้ช่วยกูเร็ว โอเค ได้โปรดช่วยเพื่อนฉันด้วย มาแล้วมาพร้อมพลังเต็มเปี่ยมครับ โอ้ นี่ฮะ มันอยู่ข้างหลังละ คอมโบได้เนี่ยรัวๆเลยโดนอีกแล้วครับ ขนาดคิดที่เข้ายัง76เลยนะครับ คือผมว่า คลาสนี้นะครับต้องเน้นของ นะครับคือต้องมี เงินทำของแน่นอนนะครับจะให้รีด damage ออกมาเต็มที่เนี่ย ของต้องถึง จะได้แบบชุด combo ชุดเดียวตายนะครับเพราะว่านี่ คือเป็นอาชีพที่เคลื่อนที่ถึงตัวเร็วมากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะโดน debuff ง่ายหรือเปล่านะแต่เท่าที่ดูคือโดน stun ง่ายมาก โอเคแล้วเราก็เสียไอ้เด็กนี่ไป โอ้ย เห็นชุดแล้วมันหืนจัง
My heart sees you.
เลย
Always.
ไม่ <laughs> โอเคนะครับจบเนื้อเรื่องนะครับเราก็มาต่อกันที่นี่แล้วตอนนี้เราได้ ชิ้นส่วนอาวุธครับเป็นอาวุธเรียบร้อยทีนี้ผมจะตีบวกนะฮะเกมทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า quest อะไรก็ได้ XP เยอะขึ้นแล้วก็ของก็ drop ง่ายนะครับมอนก็ตายง่ายขึ้นแล้วนะครับเมื่อก่อนอยู่กว่าจะผ่านเลเวล10กว่าเนี่ย นานมากนะครับเดี๋ยวนี้เหมือนเขาเน้นให้เรารีบๆเก็บเวลนะครับทำ quest ศึกษาเนื้อเรื่องไปแล้วก็ ไปลุยพวก guild war ลุยพวก ดันนะฮะที่เป็นกิจกรรมประจำวันอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ นี่ได้บวก8ได้ โอ้มีออร่าได้เห็นไหมครับแรงมากทีนี้แหละ น่าจะเก็บเลเวลง่ายเลยนะครับชิวๆ เนี่ย เท่ด้วยนะครับเป็น3แฉก นี่ไงบวก8นะฮะ เดี๋ยวจะลองดู โอ้ นี่ แรงได้ใจครับ ถ้ามีตังค์นะฮะก็แน่นอนซื้อของแรงๆยัดใส่อาชีพ นี้เลยครับ เหมาะมากนี่ ในอาชีพที่เล่นสนุกอาชีพหนึ่งนะครับ ถ้าชอบถึกถึกลุยลุยก็ต้องหมัดนะฮะถ้าชอบ burst damage อย่างเดียวก็ปืน นะฮะ นี่ท่านี้ผมชอบที่สุดแล้วนี่หายตัวแล้วก็ ฟันรัวๆนะฮะ แล้วมันมีดนตรีแนวๆแบบ ญี่ปุ่นนิดหนึ่ง ตึ้งปังอะไรเงี้ย นินจาของจริงนะครับ แล้วยังมี quest เนี่ยครับ quest แบบ quest ของพื้นที่นะครับที่เราฆ่ามอนแล้วก็จะได้ EXP ได้ของ โดยที่แบบไม่ต้องไปรับจาก NPC นะครับได้ EXP เลยอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เราเก็บเลเวลเร็วขึ้นนะครับ หินมาใส่ในของด้วย นี่ ก็โดยรวมนะครับ อาชีพนี้ เป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ แต่ว่าต้องการของนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรต้องใช้ทักษะในการ ควบคุมระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถึง skill จะเป็น AOE ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า ด้วยร่างกายที่บอบบางนะครับ ต้องให้ burst ให้ตายนะครับ อย่างเร็วที่สุดนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวแนว loli แล้วก็ แนวแนวนินจานะฮะ เพราะมันก็เป็นคลาสนินจาแหละนะ จะพูดทำไม เท่มาก นะครับ โอเค ก็สำหรับคลาสนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นคลาสที่น่าสนใจเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอน war มันจะ มีคนเยอะขนาดไหนเดี๋ยว
You look troubled.
ผมอาจจะเล่นตัวนี้จนถึงขั้นไป war ได้นะครับ คือเลเวล40 กว่านะครับ เป็น war ตีปราสาท นะครับ ชิง EXP ชิงแต้มกันนะฮะ ชิงธง ชิงยึดเสา ตีหินอะไรเงี้ยฮะ อยู่ข้างใน เดี๋ยวค่อย stream ให้ดูสดดีกว่านะครับ แล้วก็ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะลงดัน นะครับ Bastion of Rock นะครับ ซึ่งเป็นดันเลเวล 20 มั้ง ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ นะครับผมคงจะหยุดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเกม Tera นะครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับที่ ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ เลือก เซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมอยู่ในอาคาเดียนะ รู้สึกว่าคนไทยเมื่อก่อนที่เขาเล่นกันเยอะๆก็อาคาเดีย แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเหลือกี่เซิร์ฟแล้ว เพราะว่าพอผมล็อกอินเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็น Tera ของยุโรป มี gift skill ให้ลงละ ลงอะไรดีวะ อันนี้แหละ นี่ครับ นี่คือ Bastion of Rock อันนี้จะเป็นดันเลเวล 20 นะครับ ซึ่งต้องลงเป็นปาร์ตี้ ก็จะมีบอสนะครับ ให้เราฆ่าด้วย แล้วก็ได้ของค่อนข้างดี ในช่วงเริ่มต้นแรกๆนะ โอเค นี่ไงน่ารักน่ารักคิคุใสๆขาอ่อนหน่อยๆนะฮะสำหรับ สาวกเลยนะฮะ loli loli เดี๋ยวโชว์ emotion หน่อย นั่นแหละดี <laughs> นี่ไงเอ๊ะ จริงๆนั่น โอ้โห อ่ะอีคือไม่ใช่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมคงต้อง จบคลิป เทร่านะครับกับคลาสใหม่นินจานะครับ แล้วนะครับสำหรับ ใครที่ชอบคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บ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 บาย